เอาละครับผมก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา ให้ดูนะครับสำหรับการแจกเงิน รอบใหม่ของ TikTok นะครับ รอบนี้ <coughs> มีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ นี่เลยใครเข้ามาเป็นก็กดเข้าตามผมเลยนะครับ ถ้าเพื่อนไม่มีรหัสใส่สามารถใส่รหัสผมได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ นี่เลย โอเคก็คือนะครับเข้ามาหน้านี้แล้วแล้วก็ เราจะมากด ดู ข้อกำหนดหรือเงื่อนไขของเขานะครับผม นี่ครับ ก็จะโชว์เยอะนะครับผมก็คือ จากรอบก่อนเนี่ยที่ทาง TikTok แจกมาเยอะแล้วก็ ค่อนข้างรับคุณรัดกุมนะครับผม ตอนนี้ก็จะ เท่าที่ผมอ่านเนี่ยมันก็จะรัดกุมยิ่งขึ้นนะครับ ก็ มันจะ ต้องเป็นเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพาอ่านดูนะ ผู้แนะนำอ่าผู้แนะนำก็คือเราเป็นผู้แนะนำนะครับ ส่วนคนที่เอ่อ ที่เป็นผู้ใช้ใหม่นะครับ มีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะครับ สักครู่นะครับ มันค่อนข้างมีหลายหัวข้อนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่านี่นะครับผมเจอแล้วครับผม ผู้ใช้งานใหม่นะครับผู้ใช้งานใหม่ อ่านี่นะครับหัวข้อนี้เลย ผู้เข้าร่วมจะมีคุณสมบัติผู้ใช้งานใหม่นะครับ ได้ตราบใดที่เป็นไปตามข้อกำหนดต่อไปนี้นะครับผม ผู้เข้าร่วมที่ไม่ใช่ผู้ใช้งานใหม่แพลตฟอร์มนะครับผมก็คือ จะต้องเป็นผู้ใช้งานใหม่ที่ยังไม่ได้ใช้นะครับผมหรือสร้างบัญชีใหม่นะครับหรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับผม อ่านดีๆเลยนะครับหัวข้อนี้ ผมผมจะวงให้ดูนะเนี่ยนะครับ อ่าเนี่ยครับนี่ หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแอปพลิเคชัน TikTok บนอุปกรณ์ของตนเองนะครับผม ก็คือว่า ถ้าเรา มี TikTok อยู่บนเครื่องนั้นแล้วนะครับถึงแม้ว่า นะครับผม คุณดาวน์โหลดถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้สมัครนะครับผมมันก็จะไม่สามารถได้ เงินทำเงินได้นะไม่สามารถใส่รหัส ผู้แนะนำได้นะครับผมเห็นไหมครับเขามีบอกว่า จะ บนมือถือคุณคุณจะไม่ถือว่าเป็นงานใหม่ถึงแม้ว่าคุณจะ สร้างหรือ หรือลงทะเบียนใหม่นะครับผมนี่นะครับประมาณนี้ นะผมก็คือแม้ว่าคุณจะ มีมือถือที่ มี TikTok อยู่แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้สมัครใหม่ ยังไม่เคยสมัครใหม่ มันก็จะไม่ได้นะครับผม ไม่สามารถใส่รหัสได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีกฎมีกฎเยอะมากนะครับผม เยอะ แล้วก็มีโปรแกรมและตัว ที่มันแจกที่มันแจกเงินรอบนี้เนี่ยก็เพิ่งจะเริ่มนะครับผม เท่าที่ผมอ่านดูก็คือเนี่ยครับวันที่สิบห้าที่ผ่านมานะผม เดือนเจ็ดโปรแกรมนี้เริ่มแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมแก้ไขหรือขยายได้ตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็ ถ้าใครทำได้ก็ทำเลยนะครับผมคุณสมบัติก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่ามันค่อนข้างรัดกุมนะครับต้องเป็นเครื่องที่ไม่มี TikTok นะครับผมย้ำว่าไม่มี TikTok ถึงมี TikTok แล้วไม่ไม่เคยสมัครอันนี้ก็ไม่ได้นะครับผมนี่นะครับ คือค่อนข้างรัดกุมนะครับรอบนี้ ส่วนวิธีการเชิญก็น่าจะเชิญแบบเดิมนะครับผมนี่เลย อ่านี่ครับอันนี้ของผมก็คือใช้มานานแล้วนะครับ TikTok มันก็จะขึ้น คิดว่าน่าจะขึ้นทุกคนนะครับที่มันสามารถอ่ามีข้ออ่ามี อ่าตัวนี้เข้ามานะผมว่าจะมีทุกคนแต่ถ้าเราจิ้มเข้าไปนะครับ ผมจะจิ้มให้ดูนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ คุณไม่สามารถป้อนรหัสเชิญได้เนื่องจากรหัสได้ใช้สำหรับผู้สมัครสมาชิกใหม่ก็คือ ต้องเป็นสมาชิกใหม่ที่ก็ตามที่ผมบอกนะครับต้องไม่มี TikTok ในเครื่องนะครับผมไม่เคยมีเลยนะครับแล้วก็ สมัครใหม่เท่านั้นครับถึงจะกดใส่รหัสเชิญได้นะครับผมประมาณนี้ รอบนี้ก็จะแจก สี่พัน ห้าพัน นะผมอันนี้ของผมขึ้น สี่พัน นะครับสิบคนได้ คนละสี่ร้อยนั่นแหละครับผมมีรหัสเชิญนะครับ <coughs> ถอนเงินก็ เหมือนเดิมครับผมหน้าถอนเงินนะครับประมาณนี้ นี่ก็ไปลองกันดูได้นะครับผมคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์รบกวนกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับผมอันนี้ผมก็ เพิ่งเข้ามาดูนะครับผมว่ามันแจกนะครับเห็นไหม โอเคนะครับผมสวัสดีครับ